คณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดค่ะ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 แก่แรงงานชาวเมียนมาเข็มที่ 2 ที่โรงเรียนอิสลามศึกษาค่ะ ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอด พร้อมด้วยนายสุวิทย์คามณีวงศ์รองนายกเทศมนตรี นายกรกิจกรัญญาพิพัฒนพงศ์เลขานุการนายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาล ลงพื้นที่โรงเรียนอิสลามศึกษาเขตเทศบาลนครแม่สอด ในการตรวจเยี่ยมการออกฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 เข็มที่ 2 ให้กับแรงงานชาวเมียนมา โดยมีนายสมสวัสดิ์ทองประวิทย์ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนอิสลามศึกษาให้การต้อนรับ พร้อมนำคณะผู้บริหารตรวจเยี่ยมการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 เข็มที่ 2 ให้กับแรงงานชาวเมียนมา โดยทางเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลพร้อมเจ้าหน้าที่ประจำคลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอด และอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชน ได้รับคำสั่งจากว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอด ให้เข้าร่วมการออกหน่วยร่วมกับทางคณะเจ้าหน้าที่แพทย์ พยาบาล โรงพยาบาลแม่สอด ในการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ให้แก่แรงงานชาวเมียนมาเข็มที่ 2 แอสตราเซเนกา และจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ในขณะนี้ ซึ่งนับว่าเป็นวาระแห่งชาติสำหรับพื้นที่จังหวัดตาก ซึ่งเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด สีแดงเข้ม นายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ก็ได้ให้ความสำคัญและเร่งรณรงค์ให้มีการฉีดวัคซีนอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ ขณะที่การระบาดเริ่มมีพบในกลุ่มผู้ใช้แรงงาน ผู้ประกอบการได้นำแรงงานที่อยู่ในระบบประกันสังคม ทั้งแรงงานทั่วไป และแรงงานต่างด้าว เข้ารับการฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ ซึ่งการได้รับวัคซีนของแรงงานชาวเมียนมา จะเป็นการสร้างความมั่นใจ ความเชื่อมั่นในการดำเนินธุรกิจของผู้ประกอบการ